แต่ที่น่าสนใจก็คือคนรอบข้างของบิ๊กทิน
ตั้งนี้อีก
ฮะ
เออ
คนรอบข้างของบิ๊กทิน
พลิกโผเห็นไหมล่ะ
พลิกโผสุดๆไม่ได้มาจากฝั่งเตรียมสิบที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับคนเอ่ออะไรนะชั้นสิบสี่
ไม่มีเลย
แต่มาจาก
แนบแน่นของลุงตู่
เขาเรียกว่ามาจากมรดกคสช
โดยตรง
อ่ะใช่ไหม
โดยตรงนะ
ใช่
นี่เลยพี่โอสองท่าน
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาอดีต
อดีตเป็นอะไร
อดีตนะผอ.สำนักแผนและนโยบายอดีตใครอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมคนตั้งคือใครรู้ไหม
ครับ ใคร
ตอนนั้นแทรกไม่ได้ในฐานะปลัดคนสนับสนุนผลักดันคือลุงป้อม
อ่า ก็ได้คนละคนลุงป้อมได้ที่ปรึกษาลุง
อ๋อ
อ่า
ตู่ได้เลขา
ต่อมาคนนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ครับ
เป็นเสนาธิการทหารบกเป็นเจ้ากรมยุทธการเป็นรองผบทบจอคิวจะเข้าผบทบนะ
ตอนนั้น
เพื่อนร่วมรุ่นคือบิ๊กแดงไม่เอาไปเอาบิ๊กบี้
อ่า อ่า
อืม
บิ๊กตู่ต้องไปหาตำแหน่งมาให้โอนย้ายมาเป็นพลเรือน
เป็นเลขาสมช
เลขาสมช
เป็นเลขาสมช
และสร้างบทบาทในตอนโควิดเยอะมากนะ
โอ้โหเป็นคนที่
เป็นขุนพลคู่ใจในการปราบโควิดนั่นแหละ
ใช่ดู
เลขารัฐมนตรีกลาโหมคือคนแบบใน
ฮะ
เนี่ย
สายตรงลุงตู่
ก็มือขวาบิ๊กตู่เป็นเลขากลาโหม ผู้ช่วยบิ๊กป้อมเป็นที่ปรึกษา
เออเห็นไหมล่ะ
ก็เลยคนเลยคอมเมนต์นะฮะ จำคำคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้ไหม
ว่า
ว่าอะไรตอนอภิปราย
อ๋อ
ส่วนต่อขยาย
ส่วนต่อขยายของคสช
ไม่เรื่องของทีมโฆษกนะ
เนี่ยนะนะบอกได้เรื่องเดียว รอมชอมอำนาจ
รวมชมนะ
ก็นี่ไงที่บอกว่าตอนนั้นทุกคนเซอร์ไพรส์เรื่องตั้งบิ๊กทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพอถึงวันนี้มันถึงบางอ้อแถวบางพลัดแล้ว
อ่า
เออแล้วอาจจะถึงบางกะดีได้
เออ
ใช่ไหม
อันนี้ถูกเป๊ะเลย ถึงบางพลัดจริงๆ
ถึงบางพลัดไหม
ถึงบางอ้อด้วย
เออ
บางอ้อใช่
เออบางอ้อ
ก็อยู่ บางอ้อบางพลัดก็อยู่ซอยเดียวไหม
ไม่ใช่เออบางพลัดกับบางอ้อมันคนละบางนะ
รู้
คือ
ไอ้เจ็ดไอ้ซอยได้ไหนซอยเท่าไหร่นะจันทร์สองล่าซอยเท่าไหร่
นี่ นี่คุณรู้ยังกับคนที่บอกว่าเอาแบบนี้เลยนะแม่เกินไปจริง
บางอ้อเลยนะ
ก็ให้เห็นนะฮะตอนนี้ประชาชีหายสงสัยแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ว่าทำไม กองทัพถึงยอมบิ๊กทินเป็นรัฐมนตรีว่าการ
โอ้ บิ๊กทินยอมขนาดนี้ต้องยอมเลยครับ
นี่ช้างเสาค้ำยันนายกรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้อง
อืม
อ่ะ
พึ่งพากองทัพ
ก็ดู
ครับ
ตอนตรวจแถวสวนสนามนี่
อืม
ทำไมครับ
การโค้งของบิ๊กทินน่ะ
นุ่มนวลไหม
โอ้โห
ทำไมล่ะคุณทำไมคุณครูก็ต้องมีความนุ่มนวลสิครับ
นะเอาว่า
แต่ในส่วนนั้นส่วนข้าราชการการเมืองนะฮะแล้วก็พวกเลขงเลขาต่างๆแต่ข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็บอกโอ้ปีนี้เกษียณเยอะนะเป็นเปิดโอกาสให้แกนนำพรรครัฐบาลเพื่อไทยจัดทัพใหม่เลยนะ
ครับ ครับ อืม เกษียณ จัดทัพแต่จัดยังไงมันก็เป็นมรดกทางนู้นเนื่องจากว่าที่ผมบอกอ่ะเขาแต่งตั้งโยกย้ายมาเก้าปีสิบแปดหนเนี่ยฮะ
อ่า
มันไปถึง สี่เจ็ด สี่แปด
ใช่
ห้าสิบจริงห้าสิบสามคนเนี่ยมีกระทรวงเศรษฐกิจข้าราชการเกษียณเนี่ยนะ สามสิบเอ็ดตำแหน่ง
ครับ
ระดับบนๆนะตั้งแต่ปลัดลงมาเนี่ยกระทรวงสังคมมีการเกษียณยี่สิบสองตำแหน่งเหรอ
ฮะ แต่แต่การเกษียณห้าสิบสามตำแหน่งเนี่ยกระทบไป สองสามร้อย คนเลยแหละ
ถูก
เพราะเปลี่ยนหนึ่งคนก็จะมีคนมาต่อเนี่ยนะ
เออ
แต่ว่าเมื่อมติครม.ครั้งแรกเนี่ยนะตั้งข้าราชการพลเรือนเนี่ยนะ
อ่า อืม
สองท่าน
อืม
สองท่านท่านแรกก็คือคุณลวรณแสงสนิทใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เป็นปลัดกระทรวง
นี่ครับ
เป็นปลัดกระทรวงการคลัง
การคลัง
นี่ไง
ท่านที่สองคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐ
นี่
กระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงาน
ครับ อืม
ตั้งสองประเสริฐคือประเสริฐกับสินสุขประเสริฐ
คนคนเดียวนำนำคุณเขาครับนำคุณเขา
นะ
เอานี่แล้วแล้วดูสองกระทรวงนี้นะ
ครับ
เออ
เออตั้งเนี่ยดูให้ดีนะ
ทำไม
บางคนก็บอกว่าดักคอใครบางคนไม่รู้
อ่า
เป็นสองกระทรวงเป็นสองกระทรวงที่ดูเหมือนว่าจะนำร่องเร็วมากเลยนะ
ก็เป็นกระทรวงของกระทรวงที่รู้สึกว่าจะลงตัวตั้งแต่ก่อนรัฐบาลนี้มา
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ไม่ทำไมต้องรีบจัง ทำไมรีบตั้ง
อ่าก็ไม่ได้รีบเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะ
กลัวเพื่อนเสียบเลยฮะ
ไม่ไม่หรอกเพราะว่าปลัดกระทรวงเนี่ยเขาเกษียณอายุ
อืม
สามสิบกันยา
เอานู่น
แล้วก็คนคนปลัดกระทรวงการคลังก็ลาออกไป
แล้วที่ที่ปลัดจังกระทรวงอื่นที่เกษียณมีใครอีก
อ๋อเอา ปลัดกระทรวงแรงงานล่ะ
แรงงานและใครอีกที่ไหนอีก่
เอ อไอ้ดี ดี อี เอส เกษียณด้วยป่ะ
อ่า
เออยังไม่มานะ
แล้วก็กระทรวงทรัพย์เนี่ยครบสี่ปี
ครบสี่ปี
อืม
ต้องดูว่ารัฐมนตรีจะต่อไม่ต่อก็ต่อ
อ่ะ
เออ
ได้หนึ่งปีหนึ่งปีสองครั้งนะ
ครับ
นี่เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปให้ดูการแต่งตั้งระนาบอธิบดีครับ
เออนี่นี่นี่
ในหลายกระทรวงอันนี้คมนาคม
คมนาคมเนี่ยคมนาคมก็จับตานะ
อธิบดีกรมท่าอากาศยาน
เกษียณ
เกษียณอันนี้
เกษียณคนเดียวนะ
เกษียณคนเดียว
แต่ดูนะสราวุธทรงวิไลครบสี่ปี
ทางหลวง
อ่า
ต้องบอกว่าทางหลวงนี่ใครๆก็อยากไป เปรียบเทียบเหมือนหนึ่งกระทรวงเลย
ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใช่
ตอนนี้ไม่
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันถูกแบ่งเป็นสองกรม
นั่นแล้ว
เป็นทางหลวงชนบท
เป็นทางหลวงชนบทอีกกรมเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณงานมันน้อยลงนิดนึง
อ๋อแบ่งแบ่ง ครบสี่ปีจะต่อไม่ต่อ
ครบสี่ปี ต่อมา
ครบสี่ปีจะต่อไม่ต่อ
พี่จิรุตวิสารจิตครบสี่ปีโอ้ยข่าวนี้กระทรวงคมนาคมนะเก้าอี้ดนตรี
อืม ครับ
นี่
และเป็นโอกาสนะเป็นโอกาสของสอด้วยนะ
ครับเอออย่างที่
ครับ
เออ
บอกครับมีข้าราชการเกษียณห้าสิบสามตำแหน่ง เปิดโอกาสให้เพื่อไทยในการจัดทัพเพื่อวางให้ตรงกับนโยบายและยังมีการจัดทัพวางข้าราชการการเมืองอีกเยอะแยะหมดนะครับ